อ้าวใครดับไฟเหรอฮะ เกิดอะไรขึ้นแล้วหนูจะดับไฟทำไมคะแม่ไม่เข้าใจหนูเลย อย่าหวานขนาดนั้น อย่าหวานขนาดนี้ เอาที่พอดี คนนี้ใช่เลย อย่าสวยขนาดนั้น อย่าหวานขนาดนั้น เอาที่พอดี คนนี้ใช่เลย บางทีก็ชอบให้โมโหนะ บางทีก็ชอบให้โมโหเนาะ บางทีก็ชอบให้โมโหนะเอาอย่างนี้ดีกว่านี่สวยนะ สีสันสวยงามหน่อย สวยงามไหมคะ โอเคไหมอ่ะโอเคเนาะ โอเคเนาะ ไม่เห็นหรอ เห็นไหมอ่ะ ไม่เห็นเห็นเห็นกัน ไม่มีใครเลย ไม่มีใครเลย <laughs> แม่แต่ไม่เป็นไรนั่งสักพักหนึ่ง ครึ่งชั่วโมงก็ลง ไปมันจะไม่ต้องคุย นั่งดื่มชาด้วยกันนะคะ สบายใจดี เราไปปรับอะไรช่องใหม่กลายเป็นแบบนี้เลย เขาให้เปลี่ยนช่องเราไปเปลี่ยนช่อง ไม่น่าเปลี่ยนเลย ขอนั่งอยู่ครึ่งชั่วโมงพอนะคะ ครึ่งชั่วโมงพอนะ น้องแมมมาเนี่ยมาหาแม่ลูกี้มาลูกี้มา เออน่ารักจังแล้วใครดับไฟข้างในเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ช่วยแม่ประหยัดไฟ มารักกันรักกันมารักกันแล้วรักกันเล่นเปรี้ยง พี่เอารักมาฝาก เดี๋ยวท่านผลไม้ก่อนนอนดีกว่า ท่านผลไม้ก่อนนอนดีกว่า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  เอาออกมาอีกหนึ่งแล้วดูสิดูสิ ดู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  ดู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  ดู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  ออกมาอีกหนึ่งแล้ว ลูกแม่มันรู้ดีนะลูกแม่รู้ดีนะรู้ดีนะลูกี้อ่ะ พวกลูกี้นะรู้ดีนะแม่รู้นะ สีนี้ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่านะคะ test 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 ฮัลโหล test ไม่แน่ใจสีนี้จะอร่อยไหม คงจะได้ คงจะดี เกลียดมากเลย เกลียดมากเลย คงจะดีไม่น้อยเลยสีนี้